ดาวอาทิตย์ครับยกย้ายได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเทวีโชคส่งผลดีกับกลุ่ม5ราศีมีราศีไหนบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับ กลุ่ม5ราศีนะครับก็มีราศีดังต่อไปนี้ครับราศีแรกครับก็คือราศีสิงห์นะฮะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิต ราศีสิงห์ครับ ราศีที่2นะฮะคือราศีตุลนะครับ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีตุลครับ ราศีที่3นะฮะคือราศีพิจิกครับ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิก ราศีที่4ครับคือราศีธนู หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูครับ และราศีสุดท้ายนะฮะ คือราศีเมษ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษครับ ดาวอาทิตย์ครับคือดาวเดชอำนาจบารมีเป็นดวงดาวผู้นำนะฮะ เป็นกลุ่มดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างเอง เป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลการโคจรย้ายครั้งนี้ครับได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเทวีโชค จะทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง จากร้ายกลายดี จากอ่อนแอจะกลับมาเข้มแข็ง ตกต่ำจะกลับมาสู่ความ รุ่งเรืองครับ ดวงเทวีโชคจะมีโชคใหญ่ฮะ เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่พลิกฟื้นพลิกชะตา นะครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับ กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งเป็นเศรษฐีไฮโซอย่างแน่นอนครับ นี่คือคำพยากรณ์ในช่วงดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือการย้ายนะครับ ก็เป็นคำพยากรณ์นะครับเป็นแนวทางนะถ้าใครนะครับชื่นชอบนะคลิปดีๆ ที่จะมานำเสนอก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะฮะให้พี่หมอด้วยแล้วก็กดหัวใจรัวๆด้วยนะครับตอนนี้ครับพี่หมอบอยก็มีแอปพลิเคชันนะให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆแฟนคลับนะครับทุกๆคนติดตามนะทั้งหมด5ช่องทางด้วยกันนะครับนะครับช่องทางแรกก็คือแฟนเพจ Facebook นะ หมอบอยเคลียร์ชัดนะครับติดตามกันได้นะครับช่องทางที่2ก็ YouTube นะฮะ Channel YouTube หมอบอยเคลียร์ชัดนะครับและช่องทางที่3นะก็คือ TikTok นะฮะ นะครับแล้วก็ช่องทางที่4ก็ Instagram นะครับช่องทางสุดท้ายคือTwitter นะครับน้องใหม่นะจริงๆไม่ใช่น้องใหม่หรอกมีมาตั้งนานแล้วแต่ทำมาก็มีคนติดตามยังไม่เยอะนะครับแต่ก็บอกกล่าวให้เพื่อนๆทุกคนนะครับถ้า ชอบฟังคำพยากรณ์ของพี่หมอนะ หรือชอบช่องทางไหนปกติก็รับชมช่องทางนั้นได้เลยนะครับก็วันนี้ฮะก็จะบอกว่าขอขอบคุณครับในเรื่องของการติดตามผลงานพี่หมอนะและอย่างไงก็ตามนะครับก็อย่าลืมนะครับ ที่ก็ดูคลิปของพี่หมอบ่อยๆนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและก็จะผลิตผลงานดีๆออกมานำเสนอเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนิดนึงนะไว้โอกาสหน้าครับพบกันใหม่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ